ว่างงานวันไหนจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวดำตา
เสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแบงค์นะครับศรรามน้ำเพชร
ธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวยด้วยแดดแรงแก้
อ้าวพนักงาน
ม แดงให้มองแล้วต่อติเออเออ
กองเอวอะไรครับจอภาพ ด้านซ้ายมือฝั่งโน้นมันล้มอยู่ครับช่วยไปดูนะครับพนักงานจอฝั่งโน้น
ต่อติ สอ งคน ช่างขยันงานเรือไม่ใช่เชื่อหน้าที่ ที่ดีที่ควรช่างถนอมนวลหอมหวนชวนลมทุ่งอยู่ตรงทุ่งไม้ ทอง น้ำลง ก็เข้าเรือ ฟังแนบเรือนให้ไตรตรองมีชายไม้ ทองระวังเจอของเหลือเด แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา เจ้าบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเน คือบ้านคอยพี่ไว้ พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อไม่พูดหลายทีถึงจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณนี่แหละ หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตังกีจนทุ่ง สะเทือน
รักศรรามพี่น้องอย่าลืม
ขอบคุณค่ะ
โหวตให้กับพระเอกศรรามนะครับ เอ็น หนึ่งสามหกสี่หกสี่เก้า ตองแปดนะครับ
อะไรแก้มช้ำอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
โหวตครั้งละสามบาทนะพี่น้อง
แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สา เจ้าบ้านคอยพระหรือบ้านคอย ถ้าบ้านคอยพี่ไว้ พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี พ่อได้พูดหลายทีคิดถึงมีแม่ปางเชื่อโบราณดีแล้ว หากเรือบัวดูงามแม้เลือกนางดูแค่ชังและแค่เข้าที บ้านเรือน ตาตา พูดจา สนอดี ทำน้ำพริกทุกทีเสียงทำที ใจชุ่ม สะเทือน ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้ มาร่วมงานไหว้ครูของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะครับ อีกอย่างก็ได้ร่วมทำบุญร่วมกันไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ เหลือสิบหกตัดไปซะหกสิบ เนี่ยครับความชื่นใจแล้วก็ความดีใจของน้องแบงค์นะครับที่พี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับยังให้ความเมตตาและให้ความรักให้การดูแลสนับสนุน
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
มาตลอด นะครับแล้ววันนี้เขาดีใจมากนะครับทุกปีนะครับตรงนี้จะมีทุกปี นะครับ พิธีไหว้ครูเนี่ยของลิเกต้องต้องมีทุกปี
แบงค์ฝั่งนี้ด้วยครับ แม่ก็จะไปฝั่งนี้ด้วย
อ่าซิปนี้ด้วยนะครับ คุณแม่ยืนคอยนานแล้วนะครับเชิญครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอ่อของผมเองผมคงได้แค่นี้ครับผมไม่มีต่อยอดแล้วนะครับ เป็นเสียงเรียกร้องเสียงเรียกร้อง ไม่เป็นไรครับวันนี้ เออผมยืนอยู่ตรงนี้ทุกปี มีปีกลาย ไม่ได้มาก็ไม่มีใครมาหรอกครับเพราะน้ำท่วม จัดไม่ได้ นะครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าดีมาก การแสดงรื่นไหล นะครับเพราะว่าไม่มีรายการอะไรที่จะมาทำให้ทุกท่านได้สะดุด นะครับศรรามล้วนๆนะครับ ผสมกับ ทีมงานของ สตาร์แอนด์หรือว่าของน้องหน่องนะครับระบบไฟแสงสีเสียงนะครับมันก็ทำให้การแสดงเนี่ยรื่นไหลมีความสุขมากๆนะครับอันที่จริงแล้ว คุณมนรักคุณดวงแก้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นศิลปินที่มีพรรคพวกมีพี่น้องมีเพื่อนฝูงมากมายนะครับ เห็นไหมครับทุกปีเนี่ยตลกมาตรงนู้นมาศิลปินนักร้องมาลูกทุ่งอะไรเนี่ยเยอะแยะ แต่ ปีนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกใจอยากจะบอกให้เต็มที่เมื่อบอกแล้วเขาก็มาด้วยความเต็มใจผืนเวทีนี้นะครับก็ต้องเอื้อนะครับให้เขาได้มาแสดงออกแต่ปีนี้นะครับเป็นปีที่รื่นไหลดีมากนะครับทุกท่านมีความสุขดีมากโดยที่ศรรามทั้งชุดและฝนก็ไม่ตกด้วยครับนะปลอดโปร่งให้เลยนะครับ พวกเราก็มีความสุขกันมาฟังบทเพลงจากศรราม
ครับ เอ่อเดี๋ยวสวัสดีครับเพื่อนคุณตานะครับ
อีกหน่อยไหม เอาแล้วตะกี้น้ำเพชรบอกกับคุณปู่นายลุงแก่มากแล้วใช่ไหม
เอ่อ ครับก็ ก็ชื่นใจนะครับมีแฟนคลับคณะศรรามน้ำเพชรนะครับแล้วก็คนอื่นในคณะมาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับก็
ครับ ครับ
รู้สึกปลาบปลื้มนะครับแล้วก็ดีใจที่เป็นกำลังใจให้คณะศรรามน้ำเพชรมาตลอดนะครับ
ที่ดีใจที่สุดก็นี่นะฮะใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่พี่แม่แม่ทุกคน
ใช่ครับแล้วก็ ก็อยากให้รักศรรามน้ำเพชรแบบนี้ไปนานๆนะครับแล้วก็อย่ารักใครมากกว่าศรรามนะหวงนะครับหวง
หวงด้วยหวงด้วย <laughs> หวงให้รักคนอื่นก็ไม่ได้นะครับ มาฟังบทเพลงจากน้องแบงค์ครับ
ห่วง ห่วงนะพี่ห่วงรู้หรือเปล่า สวยสวยจริงนะเจ้าไม่ห่วงได้ไงปากก็แดงแก้มก็ใส จะมองตรงไหนสวยไป ทุกสิ่ง หอม ขอให้พี่หอมได้หรือไม่ หวานโอ้ ยคนใดช่างหวานเสียจริงถูกหรือนะ จะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้งแม้เพียงนาที ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร ที่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ดี ห้ามนะ เอามือไปให้ใครพี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้ เจ้ายังรักพี่ อยากนะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วง รักจริงพี่จึงห่วงหา ขอ ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ตลอดไป จะผูกขาดใจ รักพี่คนเดียว เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ห้ามนะอย่าเอาตาไปจ้องใคร ที่ทนไม่ไหว จำไว้นะคน ดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้ เจ้ายังรักพี่ อยากนะคนดี อย่าไป รักใคร ห่วง รักจริงพี่จึงห่วงหา ขอบคุณค่ะ ขอ ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจต่อจากนี้ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักพี่คนเดียว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องแบงค์